มาต่อกันกับ EP ที่ 26 นะครับ กดยาเล่ม กดไม่ได้ โอเคนะครับ ดูภารกิจเรา ครับทำ quest ต่อครับ เปิดกล่อง101 Origin อยู่นี้นะครับ มีปูอัดไหมแถวเนี้ย มีปูอัดหรือเปล่า มีปูอัดหรือเปล่า อ้าว วิ่งมาเจอ quest อะไรเอ่ย ฮานผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ รับเลย quest ตัวนี้ ยิงมันยิงไกลอะ quest ไอฮานผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันยิงไกล มันจะเป็นตัวนี้อะไรเนี่ย มากาเลต โอเค ให้เราไปหาไอ้คนที่อยู่ ชื่ออะไรอยู่นู่น อยู่โกป่าเวทโกเด้นหน่อย ไปกัดมัน ยิงเขี้ยวมันมันก็จะหนีกลับบ้านละ นะครับ เรื่อง quest เขา เดี๋ยววันนี้ผม มองไม่ค่อย อ๋อนี่ เอาให้ไปค่ายตัวนี้ไอ้เราก็วิ่ง หลงไปเรื่อยครับ <coughs> ยิง นี่แน่ เอ้าโฟกัสไม่พอ ข้าม turn ไปเลย อ๋อ มันลดโฟกัสผม ผมก็ว่าอยู่เนี่ย มันลดโฟกัส โห คิ300เดี๋ยวหน่อยเดียวไม่ให้ ลดโฟกัสเฉยเลยฮะ โอเค ดื่มเลือดละเลยนะครับ กดต่อ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เรารับ quest ตะเกียไอ้คาฮานเนี่ยครับ มันให้เราไปต่อสู้ เป็นตัวยิงไกลนะ เนี่ยตัวเนี้ย ก็800ด้วย เราคิดดูดิ ยังโหด ผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ตีที58อะ ตีอย่างแรงอะ จะรอดไหม อยาก โอ้โห ยิงเข้าแค่200เอง แล้วแม่งบางทีมันกระโดดยิงเราอะไรเงี้ยครับ ดูดิ โห 66อะ โห จะรอดไหมเนี่ยผม น่าจะไม่รอด ไม่บล็อกเลยอะ โอ้โห เกือบตายอะ ผมเหลือเลือดอยู่6 โอ้โห เจ็บเลย แต่ดีที่รอด แต่มันให้ EXP เยอะนะ ลองดูนะ ดูนะ EXP ให้เยอะมากเลยตัวเนี้ย อีกตัวนึง เนี่ย จะรอดไหม เมื่อกี้800ใช่ไหม อันนี้ก็800เท่ากัน มันดอทด้วย โอ้โห ตีแรงมาก 300 โอ้โห เจ็บ 300 โอ้โห เนี่ยผมบอกเลยนะ โอ้โหถ้ามันไม่ตายผมตายอ่ะผมบอกเลย <laughs> เมื่อกี้ถ้ามันไม่ตายผมตายนะ ให้ EXP เยอะ เนี่ยจะพาไปรับ EXP ดูนะ EXP ตอนนี้ผม นะดูนะส่งภารกิจเลย เห็นไหมได้ EXP ไปครึ่งหลอดแล้ว วิ่งลงต่อ เจอกล่องก็เปิดกล่อง นะครับวิ่งมา นี่ คุยกับคนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ยตัวผมอะ มันอยู่ใต้ต้นไม้มันมองไม่เห็นนะ ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยจุดแดงๆของผมอะ ต้องลงไปอีก เข้ามาในนี้ก็ไม่เป็นไร นักปรุงยารับ quest ไปเลยครับนักปรุงยา นี่ปูอัดปูอัด โอเค Origin ดื่มเลือดจ้ะ นี่ไงสู้กับตัวนี้ ยิง ขี้ติดขี้ดี ยิงบิ๊ก นั่นแน่โอ้ขี้ดีครับขี้แรง เรียบร้อย แวะต่อสู้มั่ง ตรงไหนนี่ประลองก่อน น่าจะได้อีกสักคน ยิง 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 อีกนัดเดียว เรียบร้อย
นี่ผสมเลยไหมล่ะ ฮะ
ให้มันหมดก่อน
มันก็ใกล้